ครอบครัวหนึ่งคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าสามร้อยบาทที่แม่รับจ้างเลี้ยงลูกสามชีวิตบวกแม่อีกหนึ่งเป็นสี่ชีวิตคุณผู้ชมครับและที่มันบีบหัวใจที่สุดเลยมีลูกคนโตจนแล้วลำบากแล้วข้าวไม่มีจะกินแล้วลูกคนโตเป็นมะเร็งสมองอีกนะฮะ
ค่ะ
แม่ก็ไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนไปรักษาลูกคุณผู้ชมดูภาพตอนที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยเข้าไปเจอครอบครัวนี้หน่อยนี่คือนาทีตอนที่ไปเจอครอบครัวคุณสายฝนคุณผู้ชมครับนี่คือบรรดาลูกๆเขานั่งร้องไห้
ค่ะ
นี่ฮะ ต้องให้คุณผู้ชมดูเรื่องนี้แล้วใครเองที่กำลังทดท้อชีวิต
อืม
จะได้เข้าใจคุณผู้ชมรู้ไหมว่าความลำบากของผู้หญิงคนนี้ที่เขาต้องเลี้ยงลูกมันจะมีภาพตอนที่คุณแม่เองเนี่ย
ค่ะ
กับลูกๆเนี่ยไปที่ไร่มันสำปะหลังเดี๋ยวลองเปิดคู่ขนานให้ดูหน่อยก็ได้นะฮะเพราะว่าคุณแม่เองเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้านนี่ฮะแล้วก็พาลูกเนี่ยไปรับจ้างก็คือปลูกมัน
ค่ะเก็บมันนะคะนี่
โดยถามบอกแม่แล้วยังไงชีวิตมันมีปัญหายังไงแกมีเงินวันละสามร้อยบาทจากการทำไร่ภาพที่กอดกันร้องไห้เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอมารู้ว่าลูกคนโตนะฮะซึ่งอายุสิบสามปี
ค่ะ ป่วย
เธอคิดว่าจริงๆแล้วจะเป็นเสาหลักของบ้าน อยู่ๆคุณผู้ชมครับน้องได้รับการวินิจฉัยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ว่าน้องเป็นมะเร็งสมองเมื่อวันที่ยี่สิบสามเมษายนแล้วทั้งบ้านมีเงินสามร้อยบาทต่อวันวันไหนไม่จ้างถามบอกแล้วแม่ทำยังไงคุณผู้ชมครับแม่ต้องไปขออาหารพวกเซเว่นพวกร้านทำกับข้าวที่อาหารหมดอายุ
อาหารตามสั่งนะคะที่คนกินเหลือทิ้งอะค่ะ
โดยเบื้องต้น
วันนี้กินน้ำได้อดได้
โดยเบื้องต้นเนี่ย ทางครอบครัวเองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ทุกวันนี้นอนก็คิด
เขาบอกด้วยว่าเงินทั้งหมดเนี่ย เขาไม่มีจริงๆที่จะไปซื้อข้าวกิน
ต้องไปขอนะคะตามร้านต่างๆอย่างที่บอกเพื่อมาประทังชีวิตให้ลูกได้กินกัน
ถ้าเหลือจาก
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ถึงไม่เหลือไม่เป็นไร
และนอกจากนี้นะคะขออาหารหมดอายุตามร้านสะดวกซื้อ เนี่ยค่ะ แม่ยอมรับนะคะว่าแม้จะลำบากแต่ตัวเองก็กัดฟันสู้เพื่อลูกค่ะ
คุณผู้ชมครับ คือวันนี้เองเนี่ยตอนที่ผู้สื่อข่าวแจ้งเรื่องนี้มาเราส่งผู้สื่อข่าวไปคุยกับคุณสายฝนที่บ้านเลยตัดภาพไปดูที่บ้านครับวันนี้ปรากฏว่าทันทีที่เดินทางไปถึงน้องทั้งสามคนนะครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือทางด้านน้องกาญจนามยุราแล้วก็เด็กชายใจเพชร
ค่ะ
วันนี้เบื้องต้นคุณผู้ชมครับคุณแม่ร้องไห้กับทางทีมข่าวช่องแปดเพราะชีวิตที่เล่าคือเรื่องจริงแล้วประเด็นคือตอนที่เราลงไปสำรวจชาวบ้านก็ยืนยันนะครับว่าเขาลำบากจริงๆเนื่องจากว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย ครอบครัวไม่มีเงินแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอเปิดภาพสมุดบัญชีล่าสุดให้ดูหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้มีผู้ใจบุญจากทั่วประเทศบริจาคเงินเข้ามาผ่านบัญชีภาพนิ่งเลขบัญชีครับ แปดแสนกว่าบาท
ยอดเมื่อตอนบ่ายสองครึ่งวันนี้นะคะ
แล้วเราก็ถามบอกว่าแล้วยังไงอนาคตเด็กโดยเฉพาะวันนี้ลูกทั้งหมดสามคน
ค่ะ
มันจะมีบรรยากาศที่วันนี้น้องพีทนะฮะ
ค่ะ
คนที่เป็นมะเร็งสมองก็คือเด็กชายใจเพชร
อืม
วันนี้น้องก็ออกมาขอบคุณด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้นี่ฮะ คือตัวน้องเองเนี่ยผลการเรียนเนี่ยเรียนดีใช่ไหม
ใช่เรียนดีมาก
แม่ถึงขนาดบอกว่าวันนี้เสียดายถ้าลูกจะไม่ได้รับการรักษาตัว
ค่ะ
หมอบอกว่ายังไงรู้ไหมฮะถ้าไม่รักษาตัวน้องจะอยู่ได้ปีกว่าๆ
ใช่
แล้วน้องจะไป แม่ก็เลยบอกโอ้ไม่รู้ทำยังไงแล้ว
อืม
สุดท้ายผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านเจ้าหน้าที่ก็เลยช่วยกันเลขบัญชีน้องปรากฏว่าคนบริจาคมาให้แปดแสนเพราะแม่ต้องหาเงินพาน้องไปรักษาบางวันที่บอกว่าไปขอข้าวที่เขาหมดอายุจากร้านสะดวกซื้อหรือแม้แต่อาหารตามสั่งวันไหนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะไม่ได้ทำงานก็ไม่มีเงินให้ลูกทั้งสามคนไปโรงเรียนวันนี้คุณแม่บอกว่าชีวิตน่าจะดีขึ้นขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือโดยเฉพาะน้องจะได้ผ่าตัดเนื้องอกที่มะเร็งสมอง
ค่ะ
น้องมีอาการประมาณแค่สองอาทิตย์เอง
อ๋อ มีอาการสองอาทิตย์คุณแม่ก็พาไปตรวจเลย
จ้ะ
ทางด้านครอบครัวค่ะ มีการกินอาหารหมดอายุเพื่อประทังชีวิตอะค่ะในส่วนนี้อะค่ะจริง
มีค่ะ จ้ะ
อืม
ก็เคยมีแล้วก็ ถ้าแม่ไปทำการรักษาตัวที่นั่นจริงๆไม่มี ไม่มีเงินอย่างเงี้ย แม่ก็ต้องทำเพื่อยื้อชีวิตของลูกกับแม่ให้อยู่ได้จ้ะ
อืม อืม
แม่ก็ต้องทำคือคนเป็นแม่ทำได้ทุกอย่างจ้ะ
ค่ะ
ขอให้เรามีชีวิตอยู่ได้
อืม
บางครั้งไม่มีข้าว
ไม่มีข้าวเลยเหรอคะ
มีกระป๋องนมเท่านี้
อืม
แม่ก็ต้มให้ลูกกิน
ต้มนมเหรอคะ
ต้มข้าวต้ม
อ๋อข้าวต้ม
จ้ะ
อืม
ถ้าลูกกินเหลือแม่ก็จะกิน
อืม
แต่ถ้าไม่เหลือ แม่กินอะไรก็ได้
อืม
คือคนเป็นแม่เนาะ
ค่ะ
ทำได้ทุกอย่างจ้ะ
อืม
ขอให้ลูกได้อิ่มก็พอ
อืม
อยากให้น้องได้เรียนสูงๆจะได้ไม่ต้องเป็นเหมือนแม่
ค่ะ
ที่ไม่มีการศึกษาเลยแล้วก็เลี้ยงลูกแบบตามลำพังอย่างเงี้ยจ้ะ
อืม
อยากให้เขาเรียนสูงมีงานทำมีเงินแบบ เลี้ยงดูตัวเองได้จ้ะ
ค่ะ
ก็อยากฝากให้ช่วย ส่งการศึกษาให้น้อง
ค่ะ
อยากให้น้องเรียนแล้วก็อยากรักษาน้องเนี่ยให้หายจ้ะ
อืม อืม
คือชีวิตของแม่ก็เหลือกันแค่สี่คนแค่นี้ แม่อยากแบบให้ลูกไม่ต้องลำบากเหมือนแม่จ้ะ
ค่ะ
เพราะตัวแม่เองแม่ไม่มีการศึกษาสักอย่างเลย
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะอันนี้คือน้องใจเพชรถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดวันนี้น้องใจเพชรเองเนี่ยได้เปิดใจเหมือนกันคุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือจากสังคม
อืม ค่ะ
ตัวของใจเพชรบอกว่าผมป่วยเป็นมะเร็งสมองแล้ววันนี้เนี่ยเห็นบอกว่าถ้าได้รับการผ่าตัดการเดินเนี่ยจะดีขึ้นเพราะเริ่มแรกเลยเนี่ยเห็นบอกว่าคุณหมอเนี่ย
ใช่
คือไปพบว่ามีอาการเท้าชาแขนชาแล้วน้องปวดศีรษะคือวันนี้ตอนที่น้องเดินเนี่ยต้องเดินลากขาใช่ไหมจิตดี
ใช่ค่ะ เพราะน้องไม่มีแรงเดินนะคะ แล้วก็มักจะปวดหัวเวลาที่อากาศร้อนมากๆ นอนร้องไห้ทุกคืนเลยนะคะ น้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยจะลุกไปโรงเรียน แต่พอลุกขึ้นมามันลุกไม่ได้ เท้าชาแขนชา แม่พาไปหาหมอ
แล้วมันมีอาการอีกอันหนึ่งที่น้องบอกเลยก็คือน้องมักจะหลงหลงลืมลืมก็เลยแปลกใจบอกเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นบางทีคนเพิ่งมาทักเนี่ย
อืม
และปรากฏเดินผ่านไปน้องลืมชื่อแล้วน้องก็เลยบอกเอ๊ะเราเป็นอะไรเนี่ยทำไมอยู่ๆเราลืมเขาหมดเลยซึ่งมันแปลกมากวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและหวังว่าเงินแปดแสนนี้เอาจริงเรื่องการผ่าตัดเนี่ยเป็นโรงพยาบาลรัฐนะฮะ
อืม ค่ะ
เห็นบอกว่าก็น่าจะพอจำนวนหนึ่งแต่เรื่องของอนาคตเพราะว่าครอบครัวนี้มีอีกสามชีวิตอย่างที่บอกมีกาญจนาอายุสิบเอ็ดปีมีมยุราอายุสิบขวบและใจเพชรอายุสิบสามลองฟังเสียงน้องเปิดใจและขอบคุณทุกคนหน่อยครับ
อืม ค่ะ ใช่
แขนชาเท้าชาครับ แล้วก็ปวดหัวครับ
ปวดหัว แล้วช่วงตั้งแต่ผ่าตัดมานี่เป็นบ่อยไหม
เริ่มไม่เป็นแล้วครับ
อืม แล้วก่อนหน้าที่จะผ่าตัดนี่อาการมันเป็นไงลูก
ปวดหัว
อืม
ปวดหัวไม่ค่อยมากครับ
อืม
แต่ว่าแขนชาเท้าชา
อืม
จนขยับไม่ได้ครับ
เห็นบอกเดินลากไปกับพื้นเลยใช่ไหมเท้า
ครับ
อืมพอไปผ่าตัดแล้วเจ็บไหมลูก
เจ็บอยู่ครับ
นะเห็นบอกว่าเวลาคุยไปคุยมาแล้วเราจำนู่นจำนี่ไม่ค่อยได้นี่มันมันลืมหรือว่าไงลูก
มันลืมครับ
ลืมนะ อยู่ๆคุยกับเพื่อนคุยกับน้องอะไรเงี้ยลืมเลย
ครับ
อืมตอนนี้มีคนช่วยเหลือเรามีเงินบริจาคโอนเข้ามาก้อนหนึ่งละ เราอยากจะบอกอะไรกับคนช่วยเหลือเราอะครับลูก
ก็ ขอบคุณคนที่ช่วยเหลือมาก ๆ ครับ
อืม แล้วถ้าหายแล้วเราจะ ตั้งใจเรียนหรือว่าเราจะช่วยแม่ช่วยน้องอะไรทำยังไงลูก
ก็จะทำให้ดีที่แขนชา
คุณผู้ชมครับรู้ไหมครับว่าเด็กทั้งสามคนนี่เรียนเก่งมากนะฮะคือคุณผู้ชมฮะนี่คือสภาพบ้านไม่มีอะไรเลยฮะมีแค่ฟูกจริงๆน้องใจเพชรได้ สามจุดหนึ่งเก้าน้องการได้
อืม
สามจุดหกสาม และน้องอีกคนหนึ่งคือน้องกิ่งนะฮะสิบขวบคุณผู้ชมครับคนนี้ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะฮะ คือสามคนนี้คือเรียนเก่งมากวันนี้มีภาพรู้สึกจะมีภาพอินเสิร์ตที่เขาสมุดพกมาโชว์ให้ดูเนี่ยนะฮะ
ค่ะผลการเรียน
ผลการเรียนทั้งหมด
ค่ะ
แล้ววันนี้ทางผอ.โรงเรียนบ้านเขาน้ำเพชรคุณ Phichet Thongdonfang ก็เปิดใจกับทางช่องแปดบอกว่าเด็กทั้งสามคนเห็นบอกว่ามีคุณสมบัติจะได้รับทุนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็อย่างที่ทราบมีคนใจดีร่วมบริจาค แปดแสนกว่าบาทให้น้องผ่าสมองก่อนมีเสียงท่านผอ.นะฮะที่วันนี้เราไปพูดคุยกับผอ.มาฮะ
อืม ค่ะ
ว่าเป็นครอบครัวที่ฐานะไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะ
พ่อแม่หาเช้ากินค่ำ
อืม
เวลา ทำงานทีเนี่ยย้ายไปเรื่อยย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยเด็กคนนี้ก็คือย้ายมาจากอีกโรงเรียนนึง
ค่ะ
ซึ่งอายุก็เด็กคนนี้เกินเกณฑ์แล้วเกินเกินอายุเกินกว่าชั้นปกติแล้ว
อืม อืม
แต่ทางโรงเรียนเราก็รับไว้เดิมทีคือน้องมีอาการแขนกระดุกกระดิกไม่ได้ ก็คือแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยพาไปที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็คราวนี้นะครับเอ็กซเรย์อะไรก็ปรากฏว่ามีเนื้องอกในสมองเบื้องต้นทางโรงพยาบาลกำแพงเพชรของเราเนี่ยได้ทำการผ่าตัด เอาเนื้อออกแล้วก็น้องสามารถกลับมา ขยับแขนได้วิ่งได้อะไรเดินได้ปกติ
อืม
แล้วก็ล่าสุดที่ว่า หมอนัดไปเจอนะครับไปอีกรอบนึงใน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 เรื่องของ
อ่ะทั้งหมดนี้คุณผู้ชมครับก็ต้องถือว่า ครอบครัวนี้
อืมสู้ชีวิตอืม
เขาลำบากจริงๆและเป็นการสู้ชีวิตนะฮะและเด็กสามคนตั้งใจเรียนดีจริงๆ
ค่ะ